เที่ยวหลังโควิดกับพิพิธภัณฑ์พันกว่าล้านบาทที่เปิดได้แค่ 3 เดือนก็เจอพิษโควิด แล้วเพิ่งกลับมาเปิดใหม่เมื่อต้นมิถุนายนนี้ครับ พิพิธภัณฑ์ทางวิทยาศาสตร์ไม่มีความน่าเบื่อเทคโนโลยีพรึบและที่สำคัญฟรีด้วย ปี 2020 จริง ๆ แล้วประเทศไทยเพิ่งได้ต้อนรับ attraction ใหม่ให้กับสังคมไทย ให้กับที่ท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย พิพิธภัณฑ์มูลค่าพันกว่าล้านบาทที่เพิ่งเปิดได้แค่ 3 เดือน พิพิธภัณฑ์พระราม 9 แต่ที่บอกว่าเปิดได้แค่ 3 เดือนนั้นคือเปิดเมื่อประมาณสักปลายธันวาปี 2019 ครับ หลังจากนั้นพิษโควิดก็ทำให้พิพิธภัณฑ์พระราม 9 นี้ต้องปิดตัวลงชั่วคราว พิพิธภัณฑ์พระราม 9 ได้กลับมาเปิดให้บริการกับคนไทยใหม่อีกครั้งในช่วงต้นเดือนมิถุนายน แต่ในการเปิดครั้งนี้มีข้อด้อยนิดหน่อยคือจะมีการเปิดแค่เฉพาะช่วงวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้น ยังไม่รับกรุ๊ปยังเป็นการ walk in เท่านั้น แต่ที่สำคัญครับ จากค่าเข้าเด็กฟรีอยู่ละ ผู้ใหญ่คนละ 200 บาท อาจจะมีบัตรลดบ้างช่วงโปรโมชั่นบ้างลด 50% เหลือ100แต่ช่วงโควิดนี้เปิดเสาร์อาทิตย์ ผู้ใหญ่และเด็กไม่เสียค่าบริการแม้แต่บาทเดียว ฟังก์ชัน ฟีเจอร์ การกลับมาเที่ยวครั้งนี้ของคนไทยจะสนุกใหม่เทคโนโลยีเพียบ แอร์เย็นเดินสบายไม่ร้อน และที่สำคัญไม่เสียตังค์ด้วย พิพิธภัณฑ์ยุคปี 2020 จะเปิดตัวมาด้วยความน่าเบื่อมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมฮะ ที่นี่เปิดตัวด้วยเรื่องราวของกระสวยอวกาศ และเรื่องราวของกระสวยอวกาศนั้นเป็นหนึ่งในเนื้อหาของชั้นแรกครับ เรากำลังพูดถึงเรื่องของ Big Bang การเกิดขึ้นของระบบสุริยะจักรวาล ตามมาด้วยชีวิตของเราในส่วนของความรู้ทางด้าน DNA และการที่เป็นย่างก้าวของมนุษยชาติ เป็นการบอกว่ามนุษย์เราเนี่ยหลายความเชื่อหลายความข้อมูลมาจากเรื่องของความว่าเราเกิดจากคนยุคโบราณที่คล้ายๆลิงก็มีแต่ละยุคหลายๆแปลต่อมารวมถึง Cradle of the Mankind ก็คือจุดแรกของมนุษย์โลกว่าเมื่อ 200,000 กว่าปีที่แล้วเนี่ยเราได้เห็นว่าสิ่งมีชีวิตที่คล้ายมนุษย์เนี่ยได้เกิดกำเนิดขึ้นบนโลก ซึ่งจุดแรกก็คืออยู่ที่แอฟริกา เราจะมีแผนที่ว่าจากแอฟริกาเนี่ยมีความเชื่อมีความข้อมูลว่ามีการเคลื่อนย้ายของประชากรที่เรียกว่ามนุษย์เดินทางไปที่ต่างๆของทั่วโลกในระยะเวลาที่แตกต่างกันไปเป็นอย่างไร และที่เป็นไฮไลท์สำคัญคือคนที่ชอบไดโนเสาร์เด็กๆที่ชอบไดโนเสาร์รวมถึงผู้ใหญ่อย่างผมที่ชอบไดโนเสาร์มีเรื่องราวของวิวัฒนาการและการสูญพันธุ์ครั้งยิ่งใหญ่ ซึ่งดูจากวิดีโอแล้วตื่นเต้นมา เรามีการทำ animatron ก็คือหุ่นยนต์ที่เป็นรูปไดโนเสาร์เคลื่อนไหวด้วยในพื้นที่จัดแสดงที่เน้นการจัดไฟที่สวยงาม และไม่มีคำว่าเฮ้ยอยู่ในตรงนี้ด้วยคุ้มครับที่จะดูในชั้นนี้ เดินเพลินๆมาก็จบชั้นแรกคราวนี้เราไปถึงเรื่องราวที่ 2 พอเรื่องราวที่2เนี่ยเขาจับเราลงบันไดฮะเขาต้อนรับด้วย Special Effect ทางด้าน แสงออโรรา พอเป็นแสงออโรราอย่างเงี้ยผมดีใจที่พิพิธภัณฑ์ของไทยเริ่มที่จะเล่าเรื่องราวแบบอย่างนี้นะครับ คือเอาภาพของธรรมชาติ เอาภาพของสิ่งแวดล้อมที่ห่างจากเขตที่เราเคยอยู่ในเขตร้อนแบบไทยเนี่ยมาให้เราเห็นออโรราเนี่ยมาแสดงถึงเกี่ยวกับเรื่องของเขตหนาว ครั้งนี้ฮะพอตอนเดินลงไปผมยอมรับว่าว้าวจริง ๆ มันใหญ่มันอะไรกันเห็นหลายห้องเลย ก็คือภาพของโซนที่จะพาเราไปรู้จักของพื้นที่เขตหนาวทั้งสัตว์ทั้งธรรมชาติทั้งเรื่องป่า ใครจะไปเคยคิดว่าเขตหนาวเนี่ยถ้าเคยได้ยินคำว่าอาร์กติกอาร์กติกขั้วโลกเหนือเนี่ยมันจะมีศัพท์ย่อยๆของมันจะเป็นคำว่า taiga จะเป็นคำว่า tundra ไม่เคยรู้มาก่อน นี่คือสิ่งที่เราผมว่าพิพิธภัณฑ์นี้ตอบโจทย์ของเราได้ดีคือเปิดโลกความรู้เปิดโลกให้เรารู้สึกสนใจว่าโลกใบนี้กว้างกว่าที่เรารู้อีกเยอะ ทำได้ดีทำได้หลายห้องครับ ห้องต่อไปพอเป็นเรื่องของเขตหนาวแล้ว อีกเขตหนึ่งที่เรารู้จักกัน และผมเพิ่งได้ศัพท์คำนี้ก็คือเขตที่เรียกว่าเขตอบอุ่น หรือว่า temperate zone เรื่องราวนี้จะสำคัญ คนไทยอ่ะเดินทางไปเที่ยวญี่ปุ่น เดินทางไปเที่ยวยุโรปเยอะ โซนนั้นน่ะธรรมชาติหรือฤดู เขาไม่เหมือนเรา เราจะเป็นฤดูร้อนฤดูฝนที่เราชอบหนาวกันนะ มีฤดูฝนเดือนไหนฤดูร้อนเดือนไหน แต่พอเป็น4ฤดูหรือ temperate zone เนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเขาจะถามกันว่าตอนนี้คำว่า four season 4ฤดูเราอยู่ตรงไหน four season ประกอบด้วยฤดูใบไม้ผลิ ฤดูร้อน พอร้อนมากๆเสร็จปุ๊บถึงจังหวะต้นไม้ใบไม้ร่วง และพอใบไม้ร่วงมากๆ ก็จะกลายเป็นฤดูหนาว 4 ฤดูเนี้ยจะเป็นคำพูดที่ไม่เกิดขึ้นเลยว่าถามว่าฤดูฝนอยู่ตรงไหน เพราะว่าทางพื้นที่ temperate zone เนี่ยเขาไม่ได้สำคัญเรื่องของการเพาะปลูก เขาจะถามแค่ว่าเดือนไหนฝนตกมากที่สุด เนี่ยคือเรื่องราวที่เราไม่เคยได้รู้กันมาก่อน แต่เราได้เห็นจากการที่เราเดินทางมาที่พิพิธภัณฑ์พระราม 9 เมื่อเข้าไปสู่ที่ส่วนของ temperate zone ช่วงที่เป็น four season อย่างเงี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือต้นไม้เขาใหญ่กว่าเรา ต้นสนเขาใหญ่กว่าเรา ที่นี่มีการจำลองของวงปี เป็นการจำลองของภาพของต้นไม้ขนาดใหญ่ ชื่อต้นไม้เนี่ยไปศึกษาเอาเองที่พิพิธภัณฑ์ว่าชื่อต้นไม้อะไร สามารถกี่คนโอบใหญ่ได้ขึ้นมาได้นะครับ ใน temperate zone นี้ก็จะมีเรื่องราวของปลาแซลมอนที่ว่ายทวนน้ำมาวางไข่ในแม่น้ำในลำน้ำที่มีความเชี่ยวมากๆ และทวนน้ำรวมถึงมันจะมีเรื่องราวของหมีที่เราเคยเห็นกันนี่แหละว่าหมีดักกินปลาแซลมอน ปลาแซลมอนว่ายทวนน้ำแล้วก็โดดขึ้น หมีก็ดักกินอย่างนั้นด้วยนี่คือเรื่องราวที่สามารถเห็นได้ที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ครับโซนต่อไปเป็นเรื่องราวของโซนทะเลทรายครับเป็นเรื่องราวของการมีชีวิตโดยการเดินทางอยู่ชีวิตอยู่กับอูฐการไปให้ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านที่สามารถปลอดภัยกับความร้อนที่จะมามีได้ว่ากลางวันร้อนสุดๆตอนกลางคืนหนาวสุดๆสามารถอยู่ได้ยังไงโซนนี้น่าเสียดายตรงที่ว่ามันมีโรงหนังที่เป็น 4DX อยู่แต่ด้วยเหตุผลทางด้านโควิดช่วงนี้ยังไม่เปิดให้สามารถใช้งานได้ครับเรื่องราวจะไม่สามารถจบได้ว่าธรรมชาติของเราเป็นยังไงถ้าเราไม่พูดถึงโซนที่เป็นโซนของเราที่เราอยู่ตรงนี้ครับ tropical zone หรือโซนเขตร้อนซึ่งเต็มไปด้วยสัตว์ป่าธรรมชาติหลากหลายพันธุ์และสวยงามรวมถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นเรื่องเทคโนโลยีทางด้าน กราฟิกที่ค่อนข้างใหม่ครับ ดูตามคลิปได้เลย วิดีโอตัวนี้มีการใช้ตัวเทคโนโลยีที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนว่ามีการเอาสิ่งที่เป็นรูปปั้น เป็นร้อยๆชิ้นเนี่ยมาวิ่งวนใน speed ความเร็วที่เหมือนจะหลอกตาว่าเราวิ่งได้แต่ใส่เอฟเฟกต์ที่มากขึ้นลองดูในวิดีโอนี้ครับ โซนต่อไปครับ โซนต่อไปโซนที่สำคัญมากๆ เมื่อเราเรียนรู้เรื่องราวของ บ้านของเรา ชีวิตของเรา โลกของเรารู้เรื่องหมดแล้ว ต่อไปเราจะมานั่งรู้เรื่องของนิเวศวิทยาของประเทศไทย ซึ่ง มันเป็นไฮไลท์ที่ ช็อกพวกเราเหมือนกันครับ เราไม่คิดเหมือนกันว่าการเรียนรู้นิเวศวิทยาของไทยครั้งนี้ เขาจะลงทุนสร้างพื้นที่กึ่ง outdoor คือไม่ได้อยู่ใน คือเขาไม่ได้ให้เราอยู่ในตึก เขาให้เรารู้สึกว่าเราอยู่ในธรรมชาติ อยู่ใน outdoor แต่ใครเคยไป Garden by the Bay ที่สิงคโปร์ ความรู้สึกเดียวกันเลยครับ อยู่ในห้องแอร์ เย็นสบาย ไม่มีความร้อน คุณสามารถเดินในพื้นที่เปิดที่ได้ความรู้สึกคือป่า ชายเลน ได้ความรู้สึกของป่าโกงกาง ได้ความรู้สึกของน้ำตก มันมีน้ำตกด้วยฮะ ลองดูในคลิปดูครับ รวมถึงมีจุดชมวิวที่เป็นกระจกแบบ ทำให้เราเสียวเล่นๆ เมื่อมองลงไปข้างล่างแล้วเสียวเราสามารถมองพื้นตรงได้ครับ ซึ่งจุดตรงนี้ถ้าเกิดเขาสามารถที่จะอนุญาตให้เราสามารถเอาเครื่องดื่ม มีเครื่องดื่มขายเนี่ยเราสามารถเข้าไปทำปิกนิกเล่นได้เลยนะ แต่จริงๆแล้วเป็นพิพิธภัณฑ์ไม่สามารถทำได้ครับ แต่จริงๆแล้ว feeling ของความสวยงามหรือความชิลเนี่ยเย็นสบายน้ำตกสวย และถ่ายรูปได้เยอะจริงๆครับ มีโอกาสรีบไปอัพ IG ซะ งานจัดแสดงในส่วนที่เรียกได้ว่าเป็นส่วนที่เป็นหัวใจและเป็นแก่นกลางของพิพิธภัณฑ์พระราม 9 ครับ ก็คือเรื่องราวของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวร9ของเรา เรื่องราวที่ท่านได้เคยช่วยสังคมไทย เรื่องราวได้พัฒนา ทั้งในเรื่องของที่เราคุ้นชินกับภาพจำเรื่องของการดูแผนที่ของท่าน ภาพจำของเรื่องของฝนหลวง เรื่องราวพวกนี้ได้ถูกถ่ายทอดเข้าไปในระบบแบบมัลติมีเดีย ได้ภาพของการสัมภาษณ์ ได้ภาพของการให้ข้อมูลทางด้านต่างๆ ซึ่งเป็นจุดที่อยากให้ทุกคนได้ชมก่อนเดินทางกลับบ้านและประทับใจกับการได้เป็นประชาชนชาวไทยครับ ผมจะไม่ปิดคลิปด้วยการพูดว่าใครมีเวลาว่างใครมีวันหยุดควรที่จะเดินทางไปที่พิพิธภัณฑ์นี้ ผมตอบว่าไม่ใช่ครับ ทุกคนควรไปครับคำว่าทุกคนไม่ได้หมายถึงคนที่มีครอบครัวแล้วมีลูกแล้วควรไปดูนะครับ ไม่จำเป็นครับ มันไม่ใช่วิทยาศาสตร์ที่น่าเบื่อ มันเป็นเรื่องราวที่แม้แต่ผู้ใหญ่เอง หรือคนที่เที่ยวเมืองนอกมาบ่อยๆ ยังเห็นเทคโนโลยียังเห็นความว้าว ความน่าสนใจของเนื้อหา ความน่าสนใจของการนำเสนอ ได้กับทุกคนจริงๆ และรวมถึงความเป็น universal design ของพื้นที่ด้วยครับ หมายความว่าพื้นที่นี้ถูกออกแบบให้กับผู้ป่วย ถูกออกแบบให้กับผู้สูงอายุที่สามารถอยู่บนรถเข็นเนี่ยสามารถที่จะเที่ยวชม เที่ยวสนุกได้ด้วยทางลาดของเขา ด้วยลิฟต์ของเขา แบบเดียวกับคนแข็งแรงทั่วไปเดินทั่วสถานที่เลยครับ มีโอกาสผมเชื่อได้เลย plan ตัวเองเช้าไม่ต้องไปครับ ไปสัก 10 โมง 11 โมงก็ได้ทานข้าวเที่ยงไปถึงปุ๊บ แล้วเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์พระราม 9 สัก 3-4 ชั่วโมง หลังจากนั้น พิพิธภัณฑ์ปิดไม่เย็น ปิดแค่5โมงเอง คุณก็พาทั้งครอบครัวออกมาทานข้าวเย็นกันแถวรังสิตจะเป็นฟิวเจอร์พาร์ครังสิตจะเป็นร้านอาหารแถวนครนายกก็ได้ หรือ เที่ยวทุกที่จะแนะนำว่าถ้า5โมงเย็นแล้วเดือนหน้ากรกฎาคมน้ำตกสาริกาที่นครนายกเปิด 4-5 โมงนี่แหละช่วงเวลาสวยของน้ำตกเลย 4-5 โมงนี่แหละสามารถที่จะเดินทางไปที่น้ำตกขับต่อไปสักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งแล้วได้ความเย็นของน้ำตกโดยที่ไม่รู้สึกอากาศร้อนเลยครับมีโอกาสเราจะมาแนะนำที่เที่ยวแบบใหม่ๆพีคๆเข้าใจง่ายๆอย่างนี้กันอีกติดตามต่อไปครับ